ເຮັດໄດ້ກ່ອນນະ ເຮັດມາໃຫ້. ຂອບໃຈແມ່ລັດ <laughs> ຂອບໃຈກ່ອນລູກ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາ ຂອບໃຈ ເຮັດໄດ້. ເອີ ໂອ້ຍ ເອົາ ພຸ້ນໄປນັ່ງຢູ່ພຸ້ນ ນີ້ໄວ້ມານັ່ງຢູ່ໃນພີ້ໄດ້ລູກ ຢ້ານອັນນັ້ນ ຢ້ານຂີ້ຝຸ່ນ ລົ້ມຊະເນາະ. ກິນນຳກັນລູກ ກິນນຳກັນ. ແມ່ລັດເຮັດມາມ່າເກົາຫຼີຫໍ່ໜຶ່ງ ແລ້ວກະໄກ່ທອດໃຫ້ສອງສາວ. ສະບາຍດີ. ອຸ້ຍ ເອົາ ໃຜອອກກຳລັງກາຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ເອື້ອຍນິວເຝົ້າຮ້ານຖ້າປ້າລັດໄປເຮັດກັບເຂົ້າໃຫ້ກິນ. ພຸ້ນ ເອື້ອຍນິວໄປນັ່ງທາງນັ້ນກໍໄດ້ລູກ. ເອີຍ ມີລູກຄ້າບໍ່? ຄ່ຳເດ້. ເອີ້ນປ້າລຸງກິນເຂົ້ານຳແດ່.
ມາເດີຈ້ະ
ມາເດີປ້າລຸງ. ໃສ່ເຂົ້ານຳ. ກິນເຂົ້າກັບມາມ່າ ແລ້ວກະແມ່ລັດທອດປີກໄກ່ໃຫ້ສອງຄົນກັບເອື້ອຍນິວ. ອ້າ ຫິວອີ່ຫຼີນີ້. ຫຼິ້ນຂາຍເຄື່ອງກັນບໍ່? ນ້ອງວິນເມືອ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ອງວິນມາມື້ເຊົ້ານີ້ ນ້ອງວິນເມືອ ເອື້ອຍນິວມາ ປ່ຽນກັນ ປ່ຽນເວນກັນ <laughs> ປ່ຽນເວນກັນຢູ່ນຳຕຸ້ຍ. ເດີ ກະດູກໄວ້ໃຫ້ບັກດຳ. ຍັງເຫຍ ໃຜລັກກິນຂະໜົມແມ່ນີ້? ເຮີ້ຍ ມີຄົນລັກກິນຂະໜົມປ້າລຸງ.
ເຮັດໂລດ
ມີຫຼັກຖານ ມີຫຼັກຖານ. ເອີ ເບິ່ງກ້ອງວົງຈອນເລີຍ. ເອົາ ທັກທາຍສະບາຍດີປ້າລຸງ ມາກິນມາມ່າກັບໄກ່ທອດກັບເຂົ້າສວຍນຳສອງເອື້ອຍນ້ອງ. ເອີຍ ລູກ ລູກ ຢ່າມາອີກລູກ ມັນບັງເອື້ອຍນິວ. ເອີ ຊັ້ນລະບະ. ເຊົ້ານີ້ກໍຜັດຜັກສູ່ວິນເນີກິນ.
ແຊບບໍ່?
ຕອນແລງມາມ່າສູ່ເອື້ອຍກິນ. ໂອ້ ສອງຄົນເອື້ອຍນ້ອງນີ້ຜັດກັນມາກິນ. ບັດແມ່ຕຸ້ຍບັດຈີ່ກະປູມາໃຫ້ນ້ອງເຊີ ກັບໝາກຫຸ່ງສຸກ. ປ່ຽນກັນໄປປ່ຽນກັນມາ. ບັດຕອນເມືອເອົານົມມາໃຫ້ລາວໜ່ອຍເດີ.
ໂດຍ.
ເອົານົມມາໃຫ້ລາວໜ່ອຍ. ກິນບໍ່ໄດ້ເວົ້າ ບໍ່ໄດ້ປາກ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າ ກິນຄັກກິນແນ່.
ຄືກິນຄືແມ່ຕຸ້ຍໄດ້
ຄືກິນຄັກກິນແນ່ນະ ເພິ່ນເວົ້າໝູ່ນະ ເວລາເພິ່ນເວົ້າໝູ່ນະ ທ້ວງໝູ່ນະ ຄືກິນຄັກກິນແນ່ແທ້ແມ່ລັດບໍ່? ໄປເພິ່ນກໍກິນຄັກກິນແນ່ຄືກັນ.
ແມ່
ເອົ້າ ຂີ້ມູກ <laughs> ເອີ ເຊັດໄດ້ນະ ຊົງນະ ຖິ້ມນີ້ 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 ຮະ ແຍະ ມັນມີຂີ້ດິນ. ເອີ ນີ້ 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 ມູກເຊັດ. ໂອ້ ເດີ ໂອ້ <laughs> ໂອ້ຍ ມາດູ ຂີ້ມູກ ເປັນຫວັດແຫຼະຢູ່ເຮືອນນີ້ ໂອ້ຍເນາະ. ເອົາ ມາ ມາ ມາ.
ສຸດິນແຊບບໍ່?
ແຊບຢູ່ບໍ່ໄກ່ທອດ?
ແຊບ.
กินคือ
เฮ็ดจับเจือ เฮ็ดเอื้อย เฮ็ดเอื้อย กินจับเจือของนี่นะ
สลิน สลิน กินคือคักแท้
ลมหนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมทวนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงครึ่งแล้ว วันนี้กินอิ่มแล้วเมือลูก มันค่ำ มันมืดอะ มืดทางเมือได้นี่เนี่ย หาน้องเชอไก่เย็นจ่อยบอย เพิ่นมีหมู่หลิ้นเด้มื้อนี้ตอนเช้าน้องวิน อ้ายจัว ตอนแลงเอื้อยนิว ก้มลง มัม แซ่บบ่
ตั้งกินคักอีหลี
กินคักกินแน่ติ <laughs> เออ ซ้ำแล้วดอกกินแล้ว ไก่กะเหลือส่ำนั้นแหละนี่เว้ย บ่ได้นั่นซ้ำ บ่ได้แบ่งน้องวินซ้ำ มื้อหน้าจั่งซื้อมาหลาย ซื้อแต่นั่นแหละ ซื้อเมื่อวานนี่แหละ ว้าย ฮ้อนบ่ลูก ใส่ข้าวนำ เออ ข้าวก็ต้องหุงใส่น้ำหลายๆ ให้มันเละๆ ได้เพิ่นน่ะ มัม เก็บข้าวไว้ให้ดำๆ นะ มันเหี่ยแล้ว ฮึบ ป้าลุงเห็นนำ พออยากกินนำตาดำอยู่ดอก <laughs> เฮ้ย นี่ว่าแต่เบิ่งน้องได้อยู่ทันน้องว่าเบิ่งนี่ <laughs> เออ ฮึบ อ๋อ กินข้าวกับมาม่าป้าลุงเอ้ย กินแซ่บอีหลี
แซ่บแฮงบ่
แซ่บแฮงซะเด้อ เบิดได้มาม่าก็ห่อเดียวเนี่ย มาม่าเกาหลีนะ มื้อหน้าซื้อมาใหม่ เพิ่นมักกินมาม่าเกาหลีรสไข่เค็ม พอแล้ว โดนๆ กินเทื่อนึงแล้วบ่ได้กินบ่อยปานใดเนาะ กับข้าว หุงข้าวแซ่บดี สรุปแล้วเมนูมาม่าขายดีกว่าเมนูไก่เนาะ <laughs> อันนู้นได้เผ็ดบ่โดอ่ะ ตะ กินเผ็ดก็ได้ป้าลุงเอ้ย
ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว เคี่ยวก่อนเด้อ เคี่ยวนำเด้อ บ่กลืนลงเลยเด้ นั่งใหม่แล้วเปลี่ยนท่าบัดนี้ จับเจือ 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 ให้จับเจือ เออ เอาข้าวมาใกล้เพิ่นแหน่ ว่าแต่บ่หิวข้าวอันนี้เนาะ หิวข้าวบ่ลูก แม่ถามว่าหิวข้าวบ่ ดิ้นบ่ เห็นถ้าแม่ดัดไปเฮ็ดเอง <laughs> แซ่บ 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 แซ่บนัว เอากินจ้ะ กิน เอากิน เอาไปส่งเอื้อยนิว เพราะว่ามันสิค่ำเลย เอื้อยนิวมืดทางเมือได้นี่ เฮ้ย ให้เพิ่นกินก่อนพี่น้องเนาะ ปุ๊ กินคักกินแน่แล้ว บ่เชื่อเลย กินคักกินแน่ เอากินนิว จะได้บ่ทันเพิ่น <laughs> กินบ่ปากบ่เว้าอีกได้ มัมมัมมัม เอาให้เพิ่นกินก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ จักหน่อยส่งอันนี้เมือ เอานมมาให้ลาวนำเด้อ อิ่มแล้วบ่ลิน นิวเอานมให้ตุ้ยแล้วว่า เอานมอันไหนเรากินอยู่ป่ะ
กินตัวนี้ได้บ่
กินอิ่มแล้ว ป้า เก่งอะเติด เอาหมากบัวมาให้ตุ้ยนี่นะ ซื้อหมากบัว
เมือแล้ว บ่แล้ว
ให้ตุ้ยแล้วมากินแก่ๆ เออ มื้ออื่นยังให้อันนี้มากินนำ อันมาดินนำ แก่อยู่
แก่ลงไปนำนี่เนาะ แก่ให้นี่ โอ้ย ซื้อจะกินขนมได้แท้
อ่ะ เอามาให้ตุ้ยหนึ่ง
ให้แม่แกะให้เด้อ
ไป ขอบใจอันนี้ ไป ไปลูกไป บ๊ายบาย ไป จักอิ่มบ่อิ่มมากินเยอะอีก เอ้ย เอาแล้วบ่นมให้ตุ้ยนะ คือบ่ใส่ถุง กินหมากบัวนี่ นี่ มีประโยชน์นี่
ฮัลโหลพ่อ พ่อ
โอ้ย ไป ไปลูกอะ ไป ป้าไปจูดขยะอยู่ มันค่ำมืดอย่างเงี้ย ไวๆ พี่น้องเนาะ แป๊บๆ มืดลง มืดลงอ่ะ หวานนะดิน
ฮัลโหล พ่อ หัวใจ
จะอ่อนดิ
แกะ
พ่ออยู่เชฟปูน อุ้ย เจ็บเลย ฮะ ไปอยู่ทางนั้น จะแก้ฮะ บางทีหาบักดำ น้ำมา เออ เก่งนะ ไปสระมา วันนี้มาปะแล้ว เบิดเพื่อนนะ ไปจูดขยะก่อนบาดนี้ ค่ำเลย ลมหนาว มื้อนี้บ่มีลมปานใดพี่น้องเนาะ แต่เก่าลมอู่อู้ มื้อนี้ไคแน่ มื้อนี้ อิ่มอยู่บ่ กินอยู่บ่น้ำอ่ะ กินข้าวกินน้ำ เออ บ่กินน้ำเป็นหยัง บอกเป็นงู คือบ่กินซะ มาเบิ่งสิเอานี่ค่ะ อ่ะ ชิมเบิ่ง แซ่บปะ หวานปะ ปากเมือก ปากเมือก กินมาม่า มีแม่ตู้เพิ่นมาขายหมากบัวพี่น้องเนาะ ให้แม่ตุ้ยมัดหนึ่ง หมากบัวอ่อน หวานเลยดิ มาสิแกะมา มา ตู้ละมาแต่ไฮ่แต่นาเลย ฮุบมาแล้วบ่ เต็มรถ ฮุบมาแล้ว <laughs> ฮุบมาบ้านเนี่ย โอ้ย ลักกินขนมกันอีกแล้ว จ่ายเงินอยู่บ่ ນັ່ງເບິ່ງພີ່ນ້ອງເພິ່ນທ່ຽວໄປທ່ຽວມາຢູ່ແຫຼະ ໜ້າທາງປ້າລຸງເນາະ ຄົນຂີ້ຝຸ່ນອູ້ໆນີ້. ບໍ່ລະຕູ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ລູກໄຟສາຍ ຖ່ານໄຟສາຍຫັ້ນເດ້. <laughs> ມັນຫວານໃນດິນໄດ້ອະ. ຄ່ຳໄວດີພີ່ນ້ອງ ກີ້ນີ້ຍັງແຈ້ງຢູ່. ຜ່ານຈາກເອື້ອຍນິວກິນກັບເລີນກິນຜ່ານມາ 10 ນາທີໜຶ່ງ. ຂຽນໜັງສືເດີ້. ຄ່າກິນຂະໜົມແມ່ໄດ້ ຂຽນໜັງສືເດີ້ ເລກ 1 ເລກ 2 ເດີ້. ຂຽນຍາວມາເລີຍ. ເອົາອີກບໍ່ໝາກບົວ?
ອີກ.
ແຊບ. ໄປແມ່ໄປຈູດຂະຫຍະກ່ອນແປັບໜຶ່ງເດີ້ ຢູ່ຫາອັນເດີ້. ໂອ້ ໄປຈູດຂະຫຍະຢູ່ພຸ້ນ. ຄ່ຳແລ້ວ. ເອີ ມາແຕ່ຄ່ຳແຕ່ມືດແທ້ບາດນີ້ ສອງຜົວເມຍເພິ່ນນີ້. ຄ່ຳມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມຫ້ວຍໆບາດນີ້ເນາະ. ຕອນແລງມານີ້ ນ້ອງເຊີຈູດຂະຫຍະອັນນີ້ເບິດແລ້ວກະຊິເຂົ້າ ພາຕາດຳເຂົ້າໄປແລ້ວ 6 ໂມງເກືອບທຸ່ມໜຶ່ງແລ້ວແຫຼະບາດນີ້ເນາະ. ວ້າຍ ບັນຍາກາດບ້ານນອກບ້ານນາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊົນນະບົດຂອງແທ້. ບໍ່ຕ່າງຫຍັງກັບແມ່ນ້ອງເຊີຍັງນ້ອຍໆ ແຕ່ກີ້ຍັງບໍ່ມີໄຟຟ້າເລີຍເນາະ ມືດແບບນີ້ແຫຼະ. ຕອນນີ້ມີແລ້ວໄຟຟ້າ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຄົນຢູ່ເຮືອນ ມັນກໍເລີຍຍ້ອນຍຸກແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ທາງໄປທາງມາ ຈັກໜ້ອຍນີ້ແຮງຊິມືດກວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເດິກເຂົ້າເດິກເຂົ້າ ແຮງມືດເຂົ້າມືດເຂົ້າແລ້ວ. ລົດລາງກໍບໍ່ມີທ່ຽວແລ້ວນີ້. ເອົາ ປ້າລຸງເອີຍເນາະ ຂໍລ່ຳລາປ້າລຸງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຖ່າຍຄລິບສອງຫຼານສາວກັບສາວເຊີມາກິນເຂົ້ານຳກັນມື້ນີ້. ໃຫ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ຄລິບນີ້ໄປແລ້ວ ຜູ້ຕາດຳເບິ່ງກາຕູນ ເຝົ້າຮ້ານນີ້ແຫຼະ ໄປ. ໄຟສະຫວ່າງເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ປັບກ້ອງເລນໄກມັນຊິມືດກວ່າເລນໃກ້.